สมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรี เพราะนี่คือระดับแชมป์สองร้อยสมัยของเราอ่านะจากรายการอะไรนะคุณแม่ อะไรนะครับ แล้วนี่เราหมดยัง โอเคยัง โอเคโอเคได้อ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้บนเวทีครับ ช่วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้ว เสียงปรบมือดังๆต้อนรับลีโอไมค์หมดหนี้
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ น้ำหอมน้ำปรุง ที่แก้มนก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน อ๋ออยากถ่ายรูปกับพี่โอได้เลย มาฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แสงมันย้อน อ่าแสงมันย้อนแหละ ขอบคุณครับ ขออวยพรให้เฮงปังเช่นกันครับ ขอบคุณครับ นะฮะ แม่ขอรูปหนึ่งได้ครับไม่ก็ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ขอเพลงเหรอฮะ มาแล้วฮะ มีทุกงานเลย มีทุกงานเลยฮะ อ๋อกระดาษแผ่นเดียวนะ ขอบคุณครับ เพลงเรียมเรเรไรเหรอฮะ ไหนคนไหนขอครับ คุณแม่ยกมือหน่อยฮะ แสดงตัวหน่อยครับ อ่า เรียมเรเรไรใช่ไหมครับ ได้ครับ ครับ ได้ครับ เรียมเรเรไรอะถูกใจถูกใจจริงๆ ผู้หญิงอะไร ยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเหวอะถ้าเธอโอเค ก็เรียมเรเรไร ขอบคุณครับ โอเคนะฮะแม่ ขอบคุณครับ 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 มาจากแปดริ้ว โอ้โห ไกลมากเลยแม่ มา <laughs> ครับ โอ้โห ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณมากครับ ร้องเพลงกับผมด้วยไหมฮะแม่ ขอบคุณครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผมตอนนี้หืมโอ้โห ขอบคุณครับ ชอบพวงไม้เหรอฮะ ให้ลูกชายขับรถมาให้ โอ้ ขอบคุณมากๆครับ ไหนลูกชายอยู่ไหนฮะตอนนี้ ออกไปหาของทาน อ่า โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะฮะ อ่ะ สนุกกันต่อดีกว่าครับผม <laughs> น่ารักมากวันนี้ครับ ขอบคุณอะไรฮะ ขอเพลงอีกแล้วนะครับ หัวใจเพรียกหา โอ้โอ้โอ้ละเนอแม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกว้าวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่หนีหน้าซ่อนเร้น พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็น ดวงใจ ขอบคุณครับ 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 โอเคนะฮะ หัวใจเพรียกหา อ่ะ คนที่ขอไปไหนแล้วล่ะ เอาไปนั่งแล้ว ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากจับมือด้วย มีคนฝากจับมือด้วย อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ นะฮะ สนุกกันไหมฮะ อยากเล่นน้ำสงกรานต์กันหรือยัง อยากเปียกกันหรือยัง ฮะ ผมได้ยินเสียงเด็กน้อยคนไหนบอกว่าอยากแล้วครับ ไหนขอดูมือหน่อยได้ไหม โอ้มีปืนด้วย มีปืนให้ไหม เดี๋ยวจะไปยิงกับน้อง ขอบคุณครับ แม่ปวดหลังอุตส่าห์มาเลย ผมต้องทำยังไงแม่ แม่ลงน้ำไหมครับ เผื่อหาย ผมต้องเป่าคาถาให้นะครับ มันจะมีคาถาไหนที่ทำให้คุณแม่ปวดหลังได้แหละครับเนี่ย ผมต้องไปวัดไหนแล้วเนี่ย โอมเหรอฮะ โอม จะเป่าคาถาให้หายปวดหลังเพียง หายยังฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ หายเลยใช่ไหม ขอบคุณครับ ไม่ต้องเป่าก็เห็นหน้าก็หายแล้ว แปดริ้ว โอ้ต้องมีแปดริ้วด้วยนะ คุณแม่แปดริ้วนะครับ อ่า ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ น่ารักมาก อ่ะ มาสนุกกันต่อดีกว่าครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ยังไงสิ นะฮะ ขอบคุณครับ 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 นะฮะ ขอบคุณนะครับ สำหรับมาลัยนะครับ ขอบคุณมากๆวันนี้ วันนี้ สนุกสนานมาก อะไรนะฮะ ตอนนี้อยู่บนหน้าเวทีนี่ ยังไงครับคุณแม่ ขอบคุณครับ น่ารักมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ย ขอบคุณครับ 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 อ่ะ มาฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่นะฮะ ได้ครับ มาใหม่ใช่ไหม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ น่ารักมาก ขอบคุณครับ วันนี้มีใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมครับ ยกมือนี่จังหวัดไหนครับคุณแม่ ฮะ อุดร ว้าว มีที่ไหนอีก ที่ไหนนะ อะไรนะ กรุงเทพ คุณแม่ คุณแม่ไม่น่าพูดนะ คุณแม่กรุงเทพนะ ชูชนบุรี อ่า ถือว่าต่างจังหวัด อยู่ไหน สุพรรณ สุพรรณ อยู่อเมริกา อันนี้ไม่ใช่ต่างจังหวัดแล้วนี่ต่างประเทศแล้วแม่ โหมาไกลมาก ขอบคุณมากครับ บินกลับพรุ่งนี้แหละฮะ น่ารักมาก เดินทางปลอดภัยนะครับ สมุทรสงคราม ด้านหลังเมื่อกี้ที่ไหนนะ ฮะ เพชรบูรณ์ สมุทรปราการ ฮะ แม่ฮะ ได้คุยกับผมหรือเปล่าฮะเมื่อกี้ ไม่ได้คุยใช่ไหม โอเคครับ ไม่คุยกับผมนะ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปก่อน โอเค ขอบคุณครับ อ่ะ มาสนุกกันต่อเลยครับ เพลงนี้ครับ สนุกกันให้เต็มที่จ้ะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ มีผลไม้มาฝากด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ อ่ะ ขอบคุณครับ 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 อ่ะ นะครับ วันนี้น้องโลต้องขอกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่มีความสุขและวันที่สนุกสนานของทุกคนนะครับ ผมทั่วไทยเลยนะครับ เป็นวันสงกรานต์ทุกคนรู้กันอยู่นะครับ วันนี้ก็มีต่างคนไปเล่นน้ำนะครับ ผมไปกลับบ้านกลับต่างจังหวัดนะครับ รดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็มีนะครับผม วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับ ที่ผมได้มามอบความสุขเสียงเพลงให้กับแฟนคลับทุกๆคนนะครับ วันนี้ชื่นใจและดีใจมากครับ ที่ได้เห็นทุกคนนะครับ ผมรักและก็เอ็นดูนะครับ ผมน้องลีโอขอบคุณสำหรับรางวัลนะครับ รางวัลหมามาลัยด้วยนะครับ และงานนี้ครับจะขายไม่ได้เลยครับ และจะไม่มีงานนี้เลยนะครับ น้องลีโอต้องขอขอบคุณนะครับอ่าขอบคุณท่านสุดาวันนะครับ หวังสุภกิจโสโกศลนะครับ ผมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ผมนะฮะขอบคุณนะครับอ่ะกระทรวงวัฒนธรรมกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณอ่าสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร กรุงเทพมหานครด้วยนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมท่านพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศนะครับผมนะฮะท่านอ่ะนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครสำนักงานเขตคันนายาวนะครับ ผมสภาวัฒนธรรมเขตคันนายาวนะครับ คณะขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมเพื่อการพัฒนาเขตคันนายาว แล้วก็ที่สำคัญครับสถานที่นี้ครับ ขอขอบคุณศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ด้วยครับ ขอเสียงตบมือดังๆหน่อยฮะ อ่า เดี๋ยวเดือนหน้าเจอกันอีก ดีไหมฮะ นะฮะ เดือนหน้านะครับที่นี่ที่เดิมนะครับผม ก็วันนี้เป็นเกียรติและก็สนุกสนานมาก วันนี้วันสงกรานต์ทั้งทีผมยังไม่ได้ฉีดน้ำใส่ทุกคนเลยอ่ะ มีใครอยากโดนผมฉีดน้ำใส่ไหม นะครับ
บ้าง โอ้โห
โหวันนี้
ทำไมชุดน้องสวยจังอ่ะวันเนี้ย
โอ้โหตอนแรกผมก็เป็นวันนี้เป็นเหมือนเป็นชุดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้
โอ้
ตอนแรกเป็นอีกชุดหนึ่งพอร้องเสร็จเป็นอีกชุดหนึ่ง
ชุดเป็นสีแดงเลย เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาไหมครับ
ใช่ โอ้โห มันจะเปลี่ยนไหมฮะทีนี้
<laughs> สุดยอดมากเลยนะฮะ นี่คือน้องลีโอ เออมีสักสองร้อยไหม
ฮะสองร้อยเหรอครับ มีครับเมื่อกี้คุณแม่เขาไม่ทอนด้วย
โอ้โหมีเลย เลิศมากเลยนะฮะ สนุกไหมครับ โอ้ยไม่เบาเลย มาตั้งกี่โมงครับ รุ่นนี้ยังเต้นอยู่เลย
สี่โมง
รุ่นนี้ค่อยๆเต้นนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแล้วนะ แฟนคลับลีโอบางคนเต้นอยู่เต้นอยู่มีหายไปบ้าง มีอะไรไปบ้างนะฮะ เพราะว่าช่วงเวลาทุ่มหนึ่งเป็นช่วงปักอินซูลิน สลับคิว ไม่มีเหรอ
ไม่มี ไม่มี
มี มีคนแอบเข้าไปปักอยู่
อืม
สนุกด้วยดูเวลาด้วย
นะฮะ
<laughs> อ่ะ น้องครับให้
ครับผม
อวยพรปีใหม่ไทยเราหน่อยสิ วันนี้แฟนๆมารอหนูตั้งแต่สี่โมงเย็นเลยอะ
โอ้ย มีใครให้เร็วกว่าสี่โมงเย็นไหมฮะ
สี่โมงอะงานเราเริ่มแต่จริงๆมาตั้งแต่พร้อมประตูห้างเปิด
อ้าวเหรอ โอ้โห มาเดินห้างเหรอครับ
ฮะอะไรนะ ขออะไรนะ
ขอเลขหน่อย
หรอ
เดี๋ยวนี้คุณแม่มาเอาทางนี้แล้วเหรอฮะ <laughs> ครับ เดี๋ยวขออวยพรนะครับ ผมอวยพรในวันสงกรานต์นะวันปีใหม่ไทยปีนี้นะครับ ขออวยพรให้กับทุกคนนะครับ ผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับ ผมขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ผมในวันสงกรานต์นี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนใครที่เดินทางกลับบ้านวันนี้หรือว่ามีแผนที่จะไปต่างจังหวัด หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผม
ว้าว สุดยอดมากๆ มาเจอกันทั้งทีแฟนๆแบบนี้วันปีใหม่ไทยเราถ่ายรูปกันไหม
อ่าได้ครับ
ถ่ายรูปกับน้องเนาะแม่เนาะ อ่ะลีโอเดี๋ยวเรากลับหลังหันนะฮะ ถ่ายภาพกับแฟนๆของเรา
ได้ครับ
อ่า มา เอากล้องน้องด้วยนะ เออ มาเดี๋ยวช็อตแรกเป็นน้องศิลปินของเราน้องลีโอ เสิร์ฟหนักอยู่นะวันนี้น้องก็เสิร์ฟหลายเพลงอยู่นะชูป้ายไฟป้ายไฟมีเท่าไหร่เปิดมา เอออย่าให้เสียหน้าเสียตาเขา เอาป้ายไฟมาแล้วเอาเสียงมาด้วย อ๋อถ่ายภาพนิ่งเนาะ หรืออ่ะอีกกล้องอีก
อ่ะอีกกล้องหนึ่ง
อ่ะกล้องนี้มีเสียงไม่แกงแล้วกล้องนี้มีเสียงเอาเสียงดังๆนะโอเค อ่าโอเค อ่ะขอเสียงแฟนๆลีโอหน่อยครับ แฟนคลับรุ่นนี้น่ารักมาก รักแล้วรักเลยนะเนี่ย เปลี่ยนใจไม่ได้แล้ว เออไม่ละ
ขอบคุณครับ
อ่ะน้องยืนก่อนน้องยืนก่อนลูกน้องจะอะไรน้องบอกพี่
ขอบคุณครับโอเคครับ ไม่เป็นไรครับ
<laughs> เออลำดับต่อไปนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านสองท่านนี้เลยเพราะอยู่กับเราตั้งแต่